<laughs> คืนนี้อีกแล้วสินะ ความมันกำลังจะบังเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะก็ต้องขอบอกว่า ทั้ง แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูล อยู่ในเส้นทางของการไล่ล่าความสำเร็จ นะครับลิเวอร์พูลมีลุ้น4แชมป์ แมนซิตี้มีลุ้น3แชมป์นะครับมีลุ้น triple แชมป์ แต่ หลังจาก คืนนี้ผ่านไป จะมี1ทีมนะครับที่ถูกตัดออกจากเส้นทางการลุ้น3แชมป์ แล้วก็เส้นทางการลุ้น4แชมป์คือต้องมีทีมใดทีมหนึ่งพลาดนะครับพลาดถ้วย FA คัพเพราะว่ามันจะต้องหาผู้ชนะเข้าไปชิงชนะเลิศเพียงทีมเดียวนะครับไปเจอผู้ชนะระหว่างเชลซีกับคริสตัลพาเลซที่จะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นะฮะมาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนนะครับต้องบอกว่า พวกพี่ๆแอบอมยิ้มนะฮะกรุ้มกริ่มในตานะฮะมีเลสไนนะครับเพราะว่าเมื่อกลางสัปดาห์ลิเวอร์พูลครับ ไม่ต้องเดินทางไปไหนเล่นอยู่ที่บ้านของตัวเองนะครับแล้วก็ เจอร์เก้นคล็อป rotation นะฮะ ส่งตัวสำรองลงไปเนี่ยกว่าครึ่งทีมพักตัวสำคัญสำคัญไว้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์จิลฟานได โชเอลมาติป ไม่ใช่โชเอลมาติปเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแอนดรูโรเบอร์สัน นะครับตีอาโกฟาบินโยนะซาร่ากับมาเน่ก็ได้ลงเล่นแบบไม่เต็มเกมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของสภาพร่างกายไม่ต้องเดินทางด้วยน่าจะดีกว่าแมนซิตี้ที่ ออกเดินทางไปเล่นที่สเปนนะครับแล้วก็เกมค่อนข้างสะบักสะบอมไปโดน แอตเลติโกมาดริดเนี่ยนวดสน่วมเลยเหมือนกันนะครับส่งผลให้ผู้เล่นสำคัญอย่างเควินเดอบรอยมีอาการบาดเจ็บอาจจะลงเล่นในคืนนี้ไม่ได้เช่นเดียวกับแบ็คขวาอย่างคลายวอลเกอร์สำคัญทั้งสองตำแหน่งเลยนะครับ ถ้าคลายวอลเกอร์ลงไม่ได้อาจจะต้องเอา ชาวกานเซโลเนี่ยไปเล่นเป็นแบ็คขวาแบ็คซ้ายอาจจะใช้ เนธานอาเก้นะครับอาจจะใช้ชินเซนโก้ซึ่งมาเผชิญหน้ากับโมซาร่าแล้วเนี่ยน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันหรือเขาอาจจะต้องใช้ จอห์นสโตนออกไปเล่นแบ็คขวาแล้วก็มีลูเบนดิอาสที่หายบาดเจ็บส่วน เควินเดอบรอยนะครับถ้าลงเล่นไม่ได้จริงๆก็ต้องใช้กุนโดกันแน่นอนนะแมนซิตี้เนี่ยเป็นบอลทีมเวิร์กอาจจะส่งผลกระทบไม่มากแต่ด้วยคุณภาพของเดอบรอยเนี่ยถ้าขาดไป มั่นใจนะฮะว่าประสิทธิภาพเกมรุกของแมนซิตี้น่าจะลดลงแล้วก็ช่วยให้เด็กหงเนี่ยโล่งใจได้ในระดับหนึ่งนะคือด้วยสภาพความพร้อมตอนนี้ถือว่าลิเวอร์พูลพร้อมกว่านะฮะพร้อมกว่าไม่มากนิดนึงนะครับ นัดที่แล้วเจอกันเป็นแมนซิตี้ ที่ดีกว่านะครับครองบอลมากกว่าบุกมากกว่ามีโอกาสทำประตูมากกว่ามีโอกาสเป็นผู้ชนะมากกว่าแต่ลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเป็นทีมที่ die harder นะฮะเป็นทีมที่แบบมีความเป็นเจสันสุข13อย่างรุนแรงนะฮะบุกไม่ต้องเยอะนะครับครองบอลไม่ต้องเยอะบทจะได้ประตูหาวิธีทำประตูเก่งมากและเกมนี้ครับเจอร์เก้นคล็อปก็ได้บทเรียนมาจากเมื่อนัดล่าสุดที่เจอกับแมนซิตี้นะเรื่องการทิ้งพื้นที่ว่างในแดนหลังของตัวเองนะครับครึ่งแรกเนี่ยถูกแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยจี้จุดอ่อนตรงนั้นมาแล้วก็มาแก้ไขได้ในครึ่งหลังเพราะฉะนั้นนะในเมื่อมีบทเรียนมีประสบการณ์มาแล้วผมมองว่าเกมนี้เจอร์เก้นคล็อปจะนำจุดนั้นมาปรับปรุงแก้ไขนะครับเกมรับเรื่องของพื้นที่ว่างทางด้านหลังเนี่ยให้มันดีขึ้นเช่นเดียวกันครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่า แพรวๆมากในเรื่องของการวางกลยุทธ์ในเรื่องของการวางแผนให้ลูกทีมเนี่ย สามารถปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นปรับเปลี่ยนแผนการเล่นนะฮะไปตามสถานการณ์เฉพาะหน้าเกมนี้นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็คงจะต้องแก้หมากของ เจอร์เก้นคล็อปมาอีกนะผมดูแล้วเนี่ยคู่นี้นะฮะมีต่างฝ่ายต่างมีดีนะฮะแมนซิตี้เน้นการครองบอล passing นะเล่นบอลสวยงามในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยหมัดหนักมากนะครับมีประสิทธิภาพในเกมรุกเกมรับก็ถือว่าเหนียวแน่นแข็งแกร่งเพราะฉะนั้น เกมนี้มีโอกาสยืดเยื้ออีกครั้งหนึ่งนะฮะอาจจะกินกันไม่ลงอีกครั้งหนึ่งเลยไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษและอาจเลยไปถึงช่วงดวลเป้านะฮะตัดสินหาผู้ชนะซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของดวงโอ้โห <laughs> ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ดวงแข็งเหี้ยๆครับ